สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกเบลเยียมพบกับเวลส์ เกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้านเลย เนื่องจากคุณภาพของพวกเขาค่อนข้างไร้ที่ติ นักเตะตัวหลักนั้นเรียกได้ว่าเป็นระดับท็อปในตำแหน่งของตัวเอง ปัจจัยเดียวที่น่าเป็นห่วงคือตัวหลักหลายรายกำลังใกล้สู่ช่วงขาลง อย่างในรายของเอเดนอาซาก็เกือบจะเรียกได้ว่าอาจจะหมดอนาคตในวงการฟุตบอลไปแล้ว และยิ่งมองไปในระดับดาวรุ่ง ยังไม่มีคนไหนที่จะเข้ามาทดแทนตัวเก่าๆได้เลยครับ ดีที่เวลส์เองก็อยู่ในช่วงผสมระหว่างดาวรุ่งกับตัวเก่าใกล้หมดสภาพ แถมในเกมนี้จะยังไม่มีกองกลางตัวหลักอย่างแรมซี่ และตัวเลือกอื่นๆ ยังดูห่างไกลที่จะมาทดแทนได้ครับ ยิ่งมองไปในแผงกองหลังชื่อชั้นนักเตะแต่ละคนไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของทางเบลเยียมได้อยู่ มองแล้วเกมนี้ไม่น่าจะใช่เกมยากอะไรสำหรับเจ้าถิ่นที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในปัจจุบัน เกมล่าสุดที่แพ้ในบ้านตัวเองไม่รู้ต้องย้อนไปกี่ปีครับ ดังนั้นเกมนี้มองว่าเจ้าบ้านน่าจะยิงชนะได้ 2 ประตูเป็นอย่างน้อยครับผม คู่ที่ 2 ฝรั่งเศสพบกับยูเครน เกมนี้แนะนำเจ้าบ้าน เพราะฟอร์มของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันนัก ฝั่งเจ้าบ้านยังถือว่ายังรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ครับ หลังจากคว้าแชมป์โลกมา แถมผู้เล่นชุดนั้น ก็มีตัวหลักเป็นผู้เล่นอายุน้อยๆทั้งนั้นครับ เกมนี้แม้จะขาดดาวรุ่งพุ่งแรงบางราย แต่คนที่เหลืออยู่นั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยครับ และฟอร์มพักหลังก็ถือว่าดีในทุกรายการ เกมล่าสุดที่แพ้ในบ้านอาจจะต้องย้อนไปหลายปีหน่อย ยิ่งดูฟอร์มยูเครนแล้วยิ่งปวดหัว การเล่นในเนชั่นลีกที่เจอกับทีมระดับท็อปของทวีป พวกเขาก็สู้ใครไม่ได้เลยแบบค่อนข้างชัดเจน ดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านคว้า 3 แต้มประเดิมรายการแน่ๆ แล้วยิ่งจากฟอร์มของยูเครนตอนนี้มีโอกาสเละครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางฝรั่งเศส เพราะไม่รู้จริงๆว่ายูเครนชุดนี้จะเอาอะไรมาสู้ สนับสนุนโดย 388go.com เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่ 3 โปรตุเกสพบกับอาเซอร์ไบจาน เกมนี้แนะนำเจ้าบ้านเช่นเดิม เนื่องจากคุณภาพของทั้งสองทีมต่างกันเกินไป แถมฟอร์มของเจ้าบ้านก็ดีวันดีคืนครับ ส่วนทีมเยือนทำได้เพียงแค่ประคองตัวไปวันๆ ขนาดเล่นในลีกซีของบอลเนชั่นส์ลีกยังเกือบตกชั้นไปเจอกับเหล่าสมันน้อยในลีกดีอีก ผลงานในเกมคัดยูโร 2020 แม้จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มหินนัก แต่ก็เก็บไปได้เพียงแต้มเดียวครับ ผิดกับทางเจ้าบ้านที่แม้จะพึ่งพาคริสเตียโนโรนัลโดในวัย 36 ปี แต่ก็ยังรักษาระดับผลงานเอาไว้ได้อย่างดีครับ และที่สำคัญแนวรุกชุดนี้แต่ละราย เรียกได้ว่าเหลือล้น ไม่ว่าจะจัดใครลงสนามก็ถือว่าคุณภาพไม่ได้ต่างกันเลยครับ มองว่าเกมนี้ด้วยระดับที่แตกต่างกันเกินไป สุดท้ายทีมที่จะมีชัยคือทางเจ้าบ้านแน่ๆ ส่วนจำนวนสกอร์ก็ขึ้นกับทางเจ้าบ้านจะเอาเท่าไหร่ก็เท่านั้น ดังนั้นคู่นี้อย่าถามว่าราคาเท่าไหร่ แต่มีเท่าไหร่ให้ใส่เจ้าบ้านให้หมดครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย แล้ววันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ